ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านคลองแงะนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่หกสิงหานี้นะคะสวัสดีค่ะ มาจากสหายวัวชนนะคะนาชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผม นั่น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 
นานันนะคะค่ะ
ครับผม
มาจากขายไหนคะนานัน
หลังกันใจ
ค่ะวัวชื่ออะไรอะคะตัวนี้
ไอ้ไล่เก็บสับ ทองไล่เก็บสับ
ค่ะ โคโนตทองไล่โชคนำชัยสับมังมีนะคะ หรือไว้น้องนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ตัวนี้อายุกี่ปีล่ะคะนะ
ห้าปีเรือ
ประมาณห้าปีกว่านะคะ อ่าวัวเป็นทายาทของตัวไหนนะพอทราบไหมคะ
นี่รวยรวยนัวรวยจนปาม
ค่ะ ตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วอะคะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวนะคะ
ครับผม
อ่าชนที่ไหนมาคะนะ
จนสะเดาลังโรงพยาบาล
ค่ะ ตัวนี้อ่าทางชนเขาเป็นแบบไหนอะคะ
หิว
ชนหิวหิวนะคะ
ครับ ครับ
ตัวนี้นะค่ะ เดินวัววันกี่โลได้อะคะ
ก็ผมมันแต่งเรื่อยๆตอนนี้
เรื่อยๆไม่นักนะคะ
กับไม่นั่งไม่นั่ง
เดินไม่นักแรงนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ หรือต้องป้อนนะคะ
ไม่นี่กินน้ำเองไป
กินยากินน้ำไม่เหลือกยานะคะ
ครับไม่ไม่
ค่ะ ความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะนะ
ไม่
สะดวกสบายดีไหมคะความเป็นอยู่ที่นี้
ครับ บายดี
สะดวกสบายดีนะคะรอบเทียทึ่งนี้ใช้เดิมพันครั้งละเท่าไหร่อะคะ
ครับผม กลางเส้น เส้นเส้นเส้นหกหมื่น
แสนหกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นครูเอครูหนึ่งของรายการนะคะ
ครับผม
ค่ะอ่ารอบนี้นะมีความมั่นใจแค่ไหนคะนะ
มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เต็มร้อยเลยนะคะ น้องวัวเข้าตอนนี้ร่างกายเข้าผอมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะสภาพร่างกาย
โอ้ สภาพเหมือนเดิม
ผอมปะทะแล้วนะคะค่ะให้นาฟักถึง
ครับ
เอฟ ซี เราผู้ติดตามได้เลยค่ะนะ ให้เข้ามาช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะ โคโนตทองไล่โชคนำชัยสับมังมีนะคะ หรือไว้หนองนะคะทำการชนทีสนามชนโคบ้านของแงะในวันที่หกเป็นคู่ที่สี่ของรายการนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมาค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านคลองแงะนะคะ วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่หกสิงหานี้นะคะสวัสดีค่ะมาจากสหายวัวชนนะคะพี่พี่ชื่ออะไรกันแนะนำตัวอีกครั้งค่ะ
ครับ ครับวันนี้ครับ ครับ ผมนายวัสันครับ
ค่ะนายหัวซันนะคะ พี่เอนะคะ มาจากขายไหนกันคะพี่
ขายคู่คุณบ้านเล่าสะเดาขี้ลุกครับ
ขายโคคนบ้านเราสะเดาเคสฮกนะคะค่ะวัวชื่ออะไรคะพี่ตัวนี้
ชื่อโคแดงยอดเล็กเป็ด
โคแดงงามยอดเล็กเผ็ดนะคะ
ยอดเล็กเป็ด ครับผม
อ่าวัวอายุกี่ปีล่ะคะพี่
อ้วอายุ หกปีครับ
หกปีนะคะ ประมาณหกปีนะ
ครับ
อ่าเป็นทายาทของตัวไหนพอสามไหมคะพี่
เป็น ท่ายาดกง อ่าจุดกง วันนี้เรียกว่าซื้อเอกอุดมแล้วนะวันนี้กงแหลบสิงครับ
ทายาทเล็บซิ่งนะคะค่ะ
ครับ
อ่าตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วอะคะ
จนสองครั้งครับ
สองครั้งล่าสุดชนที่ไหนมาคะพี่
ล่าสุดจนสนามจนโกเองนี้เลยครับถึงผมหยิบออกกับเกียบมามันนี้แล้วว่าซื้อผมหยิบมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ยิบกระเกียบเลยเยอะ
แล้ว ครับหยิบกับเกียบเลยครับว่าซื้อหยิบมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะอ่าตัวนี้รอบที่แล้วนี่ชนนานไหมคะพี่
แต่จนประมาณสี่ห้าที่ได้ครับมันไล่รูเล่งครับมันโต๊ะเข้าไปกูจน
อ๋อโอเคค่ะตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนอะคะ
ยอดกับใจยอดดี
ใจยอดเลยนะคะตัวนี้นะ
ครับ ครับ
ค่ะพี่เดินวัววันกิโลได้ค่ะ
มันสองโลได้ครับ
ประมาณสองโลได้นะคะ
ครับไม่อันมันไม่เต้งกันเดินมากๆก้มตึงครับ
อ๋อถ้าเดินมาหมาคอตึงเยอะค่ะมันไม่แทงเยอะ
ครับเดินมันครับ
ค่ะ วัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะพี่หรือต้องปอนะคะ
ต้มมั้งอะ
กินกินยากินน้ำดีครับ
กินน้ำกินยาได้ดีไม่เหลือกยานะคะน้ำไม่ต้องกอนะคะค่ะพี่เป็นยุเขาได้กี่วันล่ะคะ
สองอาทิตย์ได้ครับ
สองอาทิตย์ได้เลยนะความเป็นยุที่นี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
คาดเออย่างเดียวกับตีเลือกับสบายไหมครับ
ที่เลือกสะดวกสบายมดคัดแอร์อย่างเดียวนะคะ
กับ
ค่ะรอบที่จะถึงพี่ชัยเดิมพันครั้งละเท่าไหร่คะพี่
กลางละเซนุกกับ
ค้างแสนหกนะคะตัวนี้ก็เป็นครูเอครูนึกของรายการเลยนะคะ
กูที่ซีกับ
ค่ะ รอบนี้พี่มีความมั่นใจแค่ไหนคะพี่
มันใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับ
อย่าคิด
กับเต็มเปรี้ยเลย
เต็มเปรี้ยเลย
ครับ
ค่ะ น้องวัวตอนนี้เขามีความพร้อมแค่ไหนล่ะคะพี่ร่างกายเขา
ผมว่าร่างกายเขาผมว่า
พร้อมปะทะยังคะ
พร้อมแล้วครับต่อเช้ากับผมจนได้นี่ครับบอกว่าจนเลย
พร้อมปะทะ
ต่อเช้าผมก็จนได้
เก็บแคบจัง ตอนเช้าพร้อมปะทะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะให้พี่ฝากถึง เอฟ ซี หรือว่าผู้ติดตามของโคแดงงามยอดเล็กเพชรได้เลยค่ะพี่
ครับก่อนอื่นผมนะครับโกซันครับไก่โกกุนมาเล่าเสือดอกเกตุก ขอฝาก เอฟ ซี พีๆน้องๆนะครับในคนหลักวัวทุกคนนะครับเข้ามาชมกันได้นะครับในวันที่หก สิงหานะครับนะมาเป็นกำลังใจกันกับ เอฟ ซี โซครับไก่นี่โซทุกตัว
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะโคแดงงามยอดเล็กเพชรนะคะ ทำการชนที่สนามชนโคบ้านของแงะในวันที่หกสิงหานะคะทำการชนเป็นคู่ที่สี่ของรายการนะคะคู่นี้เป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการเลยนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะชนที่มีชัยผาเบียร์รับขายค่ะขอบคุณค่ะ
ครับต้นมาครับ ครับ
ไม่เครียดนี่ค่ะ